รีวิวระบบเสียงโรงเหล้าแสงจันทร์สุวรรณภูมิ ว่าเขาดียังไง เดี๋ยวพาไปดูแม่ จ้าบอีกแล้วครับท่าน
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
sub bass ข้างละ8ใบ ใช้ตู้ของเทอร์โบ โอ้โห อย่างจ้าบสุดยอด เสียงกลางแหลมข้างละ4ใบ ใช้ตู้ของ JBL อย่างจ้าบ Power อยู่ในห้องนี้ไม่รู้ยี่ห้ออะไร เขาไม่ให้เข้า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามเข้า เลยไม่กล้า มอนิเตอร์ใช้ของ EV กับ Quest ดอกมาเริ่มเทิมเลยทีเดียว มิกเซอร์ใช้ของ Yamaha M7 CL แม่อยากจ้าบเลยทีเดียวสุดยอด เดี๋ยวเรามาดูเครื่องดนตรีบนเวทีกันว่าก็ใช้อะไรกันบ้างไปดูเลยครับ ไอ้ครับเริ่มจากแอมเบสนะครับมาอยู่โดดเดี่ยวเหลือเกินใช้ของฮาเก้นะครับ อยู่ ทางลงบันไดเลย นี่ครับของก้าเขาใช้อะไรบ้างครับเนี่ยอันเนี้ย พูดอะไรพูดดิเขาใช้อะไรกันบ้างแนะนำมัน
โห
อย่างแรกเลย
นี่เลยบองโก้ครับอันนี้บองโก้
โอ้ยี่ห้อ LP ไหม
LP ครับเอ้ยไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่ LP ใช่ ของก้ากับ LP ครับ
ของก้ากับ LP แล้วนี่อะไรเขาเรียกอะไร
นี่เจมบี้ อะไรไม่รู้ครับผมไม่เห็นยี่ห้อเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะมัน แล้วก็
อะไร
มินิทิมเบอร์เลต
LP เหมือนกันเนี่ย
LP ครับ แล้วก็ใบใหญ่ ไมเนอร์ครับใบใหญ่ไมเนอร์
สามใบเลย
ใช่ นี่ LP
นู่นอะไรแหวนได้
อันนี้ลาเบล
หาได้ทั่วไป
ครับ เสียงดีด้วย
ขอบคุณมากครับท่านรอง ทราบมาแล้ว
ฉาบนี่อะไรมัน อะไรผมอ่านไม่ออก อะไรไม่รู้ว่าฉาบ
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกยี่ห้ออะไร
ขอบคุณมากครับท่านรองคิวที่ขอบคุณมากครับที่แนะนำครับ อันนี้ครับ percussion ครับชุดใหญ่เลยทีเดียว แกมกีตาร์ครับ JCM 900 ครับของ Marshall นะครับอังกฤษ กลองครับ กลองใช้ Pearl Vision Impossible สีดำมืดกันเลยทีเดียว อย่างจ้าบสุดยอด ไม่จ่อนี่ ออดิกครับออดิก ครับ แล้วก็แอมกีตาร์อีกตัวหนึ่งก็ JCM 900 ครับ
จุด เดี๋ยวค่อยดูว่ามันเท่าไหร่นะ
แจ๋วเลย และอันนี้ก็ ไม่ได้ใช้ครับ900เหมือนกันนี่อยู่2ตัวเลยครับ แต่มีแอบอยู่ข้างหลังก็มีหัวอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นหัวเบส ครับ GK เห็นมีหัวของ Extreme ด้วยวาวิก ใช้หัวแอมเปลืองเนี่ยอย่างจ้าบครับสุดยอดขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกัน
จีฮัลโหล ฮัลโหล two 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 ฮัลโหล B 1 2 2 2 2 2 2ฮัลโหล ฮอ ฮอ two two ฮัลโหล ทดสอบ two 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 ฮัลโหลฮะ ฮะ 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 two two ฮัลโหล เฮ้ one check ทดสอบ two two ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ one two ฮัลโหล two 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 เฮ้ เฮ้ one two ฮัลโหล ฮะ
เพลงซาวกันตัก โอ้โห ให้นอนเยอะๆ รถครับผม
แน่นอน ลาจิโก ลาก่อนโอ้โห ขอลาพักผ่อนกับมี ถ้าศึกเมื่อไร โก ได้เมียดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ โอ้วัยรุ่น เอาผลละบุญมาฝากบวชตอนนี้ดีมาก บวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชว์ว่าจิโกละมือ ตอนโตนั้นเป็นคนดื้อ โอ้คือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอน นาคจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไหร่ ก็ได้แบกปี พวกพ้องทั้งน้องและพี่หวังดี มาบวช ร่วม บุญ ส่วนลงมาเลยส่วนลง
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกครู